สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับผมหลังพี่เป้าคนเซียนบอลครับ พบกันในทีเด็ดบอลรองครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ครับ ก็ฝากกดทีเด็ด ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ หลายคนเข้ารับชมแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นช่องใหม่นะครับ ก็นึกว่าเป็นช่องเก่าไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องนี้จะมีชื่อช่องว่าทีเด็ดบอลรองครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งก็ หลังพี่เป้าคนเซียนบอลครับ ช่องนั้นก็จะวิเคราะห์บอล3คู่แล้วก็เน้นทีมเต็งนะครับ ส่วนช่องนี้ก็จะวิเคราะห์บอลรองบอลราคาแปลกนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ทีเด็ดในกลุ่มไลน์นะครับ ใครอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติม ส่งตรงในกลุ่มไลน์ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาท รายเดือน300 บาท ก็เข้ามาทดลองใช้บริการกันได้นะครับ หรือใครจะทดลองรายสัปดาห์ก่อนก็ได้นะครับ ในกลุ่มไลน์เมื่อวานก็ยังบวกกันต่อเนื่องนะครับ ก็ในกลุ่มไลน์ก็ทีเด็ดบอลเต็งนั้น ให้ เอซีมิลานไปนะครับ ส่วนสเต็ป3นั้นก็พลาดไปนะครับ แต่บอลเต็งก็ยังบวกกันต่อเนื่องครับ วันนี้ก็หยิบยกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะครับ ก็เป็นคู่ระหว่าง PSV ไฮโอเฟนครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้าครับ คู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 2:00 นครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน 4 นัดหลังสุดนะครับ ก็เป็น PSV นะครับชนะไป 1 ครั้ง เบนฟิก้าชนะ 2 ครั้ง แล้วก็ คู่นี้ สถิติ Head to Head ครับ 4 นัดหลังสุด เป็นเบนฟิก้าครับทำได้ดีกว่า ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดครับของ PSV นะครับ ก็มีชนะ 4 แพ้ 1 นัดล่าสุดก็ ชนะรวดครับ ผลงานก็ถือว่าทำได้ดีครับ คู่นี้ นัดแรกก็เป็นทางฝั่งเบนฟิก้านะครับ ที่เปิดบ้านเอาชนะมาก่อน 2-1 ครับ นัดนี้กลับมาเล่นที่บ้าน PSV ครับ PSV ไฮโอเฟนครับ เกมนี้พวกเขาไม่มีทางเลือกนะครับ จะต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่เพื่อ ต้องการชัยชนะครับ เนื่องจากนัดแรกพลาดท่าแพ้มาก่อนครับ ส่วนเบนฟิก้าก็กุมความได้เปรียบครับ ดังนั้นนัดนี้ก็น่าจะตั้งรับและรอสวนกลับครับ ดังนั้นโอกาสที่จะจบด้วยเสมอมีสูงครับ เนื่องจากเบนฟิก้าเป็นทีมที่ ตั้งรับได้เหนียวแน่น แล้วก็สวนกลับ ได้ดีครับ ส่วน PSV เจ้าบ้านต้องเปิดเกมรุกสถานเดียวครับ เพราะ นัดแรกแพ้มาก่อน ดังนั้น น่าจะเข้าทางเบนฟิก้า โอกาสจบเสมอในเวลามีสูงนะครับสำหรับคู่นี้ สกอร์ที่คาดก็ 1-1 ครับ เป็น PSV ไฮโอเฟนครับที่เปิดบ้านเสมอกับเบนฟิก้าไป 1-1 คู่นี้ฟันธงเชียร์ เบนฟิก้านะครับเป็นทีเด็ดบอลรองในค่ำคืนนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับ คืนนี้บอลรองเราเน้นไปที่เบนฟิก้านะครับ ก็อย่าลืมครับทีเด็ดในกลุ่มไลน์นะครับใครอยากได้ทีเด็ดกลุ่มไลน์ส่งตรงในกลุ่มไลน์นะครับระดับ 90% 100% ก็แอดไลน์มาได้นะครับค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาทรายเดือนก็300 บาทครับ แล้วพบกันใหม่นะครับบอลรองวันนี้เราเชียร์เบนฟิก้านะครับสวัสดีครับ